อู้มันเป็นลูกอมเลยอ่ะ นี่พิกาจูเดี๋ยวให้ดูดิเนาะ
Gunnersogood กดติดตามกดตรงนี้เลยนะคะ
ติดตามกดตรงนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Gunnersogood นะคะ วันนี้กูก็จะมาทำนี่เลยเป็นน้องโปเกมอน น่าจะเป็นแบบลูกอมไม่ก็เยลลี่เนอะเพราะว่าเราไม่รู้มันคืออะไรยังไม่ได้ลองทำข้างหลังเขาบอกมาเป็นแบบนี้ ว้าววิมันน่ารักมากเลยเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบพลาสติกเล็กๆ น่าจะเป็นลูกอมเล็กๆว่ะทุกคนดูดินี่มันเป็นม็อบแบบว่าแบบเราต้องแกะออกมาเนี่ย เราก็จะต้องดึงน้องออกมาก่อนแยกจากกันหมุน แล้วอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นเยลลี่เนาะ ส่วนอันนี้เป็นแท่งสำหรับเสียบไม้ แล้วก็อันนี้เป็นเยลลี่เหมือนกัน อันนี้เป็นถาดสำหรับใส่ปะวางเฉยๆมาดูขั้นตอนแรกเราต้องทำยังไงนะ เราก็จะตัดอันนี้เป็นคนละสีนะ อันนี้เป็นสีชมพู
เหมือนซูกัสไหมกูด
มันเป็นซูกัสเลย มันไม่เหมือนมันคือซูกัสเลย
อื ม
เราเอาเอ่อดินไม่ใช่ดินน้ำมันมันคือเป็นน้ำตาลปั้นแบบ
ซูกัสลูก
ซูกัส ค่อยๆใส่เข้ามาตรงนี้ยัดลงไป ค่อยๆไปจัดตามรูปน้อง อุ้ยมันตัดให้แล้วก็เอาอันนี้กดลงมาให้เป็นรูปทรงแบบเป็นรูปปิกาจูเลย นี่เอาไม้ออกมา ใช้ไม้ด้วย สรุปเราทำหนึ่งตัวนะคะ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งเออเราทำผิดมันก็เลยต้องแกะออกมา ถ้าแกะออกมามันก็จะเละเลยนะครับท่านผู้ชมหรือจะลองเสี่ยงแกะออกมา
ติดไหมอะ
ติดอ่ะ
ก็ต้องไปเข้าตู้เย็นมั้งอากาศบ้านเราร้อน
ใช่ เข้าตู้เย็นก่อนแล้วค่อยเอาออกมาให้ทำอีกตัว นี่แล้วเราเข้าตู้เย็นเรียบร้อยแล้ว เราจะมาลองแกะว่ามันจะได้ปะอุ้ยแกะง่าย อู้มันเป็นลูกอมเลยอ่ะ นี่พิกาจูเดี๋ยวให้ดูดิเนาะ นี่พิกาจูน่ารักมาก จะมีขอบเกินนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร มันจะรสชาติเป็นไงต้องมาลองชิมกันนะครับ
มีหางด้วยหาง
เฮ้ย มีหางด้วยเออใช่ทุกคน ตรงนี้เป็นหางน้อยๆของน้องพิกาจู เราอยากรู้ว่ามันจะเป็นลูกอมหรือว่าซูกัสนะคะทุกคน น่าจะเป็นแบบซูกัสเนาะ กิน ลองชิมกัน ไม่กล้ากินน้องแล้วน่ารักเกินไปแล้วมันเป็นอันเล็กน่ารักมาก อือหือ อืม มันเป็นซูกัสอะแต่รสชาติมันไม่เหมือนตอนแรกก่อนที่จะเข้าตู้เย็น อร่อยดีนะ เยี่ยม สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย